สวัสดีครับทุกคนพบกับผม DKP อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในซีรีส์ปิดเมืองล่ากันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวที่เราจะมาล่ากันในวันนี้นะครับ ก็คือตัวเดิมกับ EP ที่แล้วครับ นั่นก็คือ Ruud Gullit นั่นเองครับผม ซึ่ง EP ที่แล้วนะครับ ผมเปิดไม่ได้นะครับ ผมก็เลยได้ทำการไปเติมทองมาเพิ่มนะ ก็คืองบตอนนี้ก็มีอยู่ 5,912 ทองนะ ก็หวังว่าผมจะได้นะทุกคน ก็คือแบบโอ้โหแพ็คที่แล้วแม่ง ผมเจ็บหนักจริงอะ่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมขอให้ได้นะ แค่กุลิตตัวเดียวพอนะที่ผมอยากได้ ตัวอื่นจะไม่มาก็ไม่เป็นไรครับผม โอเค มาเริ่มกันเลย คราวแรกๆกดไป มาเลยได้ไหมได้โปรดมาแล้ว มาแล้วทุกคน กุลิตมากุลิตมาทีเดียวจบเลย ขอแค่กุลิตพอ กุลิตไหม อิตาลีแม่งเอ้ย เป็นชุดขาวลาอูนะครับเบอร์7โอ้ เหมือนโคมันรู้อ่ะ รู้ดีซะด้วยนะ ส่งตัวที่แบบว่าเราไม่อยากได้ที่สุดมาให้ก่อนนะทุกคน เพื่อที่เราจะได้เปิดต่อนะ โอเคลาอู85อย่างน้อยก็มาแล้ว1ตัวนะครับมันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ โอเค อีกตัวหนึ่งเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับทุกคน ก็โอเคนะ epic 1ไฮไลท์1นะ โอเค ไปกันต่อดีกว่า ลาอู ปีนี้ เป็นปีที่ลาอูเล่นกับเรอัลมาดริดนะลาอูตัวนี้ผมก็ <laughs> เอาจริงๆผมไม่รู้จักเขานะ ก็ถ้าใครรู้ประวัติเขาก็คอมเมนต์ได้นะครับทุกคน มากดต่อ ขอเลยได้ไหมมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอเคมาอีกแล้ว กุลิตไหมกุลิตมาเลยมา กุลิตมาแล้วจบเลย ได้ไหม เสื้อแดงบาเยิร์นนะครับทุกคน ริเบรี่ โอ้โห ผมจะได้เหมาหรือเปล่าวะ อยากได้ตัวไหนเหมือนโคมันรู้อะแม่งล็อกไว้ให้ตัวสุดท้ายเลย ริเบรี่ครับผม86นะก็ เหมือนผมไปดู stat มาคร่าวๆริเบรี่ตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับก็ น่าจะเก่งนะทุกคน โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ถือว่าได้นะ เอาไว้เป็น แบบว่าตัวสำรองก็โอเค มากดต่อ ปึ๊บ ได้ไหมขอเลยได้ไหม ได้บอกว่าได้โอ้โหได้ทุกคนได้อันนี้ได้โอ้ย3ตัวติดเลยวะ แม่มันไม่ออกแต่แพ็คที่แล้ววะ แม่งออกตัวสุดท้ายเลย ปึ้ง มาแล้วผมทุกคน Ruud Gullit ครับ ซัดเข้าไป ตุ้ม โอเคนะ โอ้ กว่าจะได้ ผมก็นึกว่าผมไม่ต้องเหมาตู้นะ โอเค ก็ยังถือว่าผมยังดวงดีอยู่นิดหน่อย ตรงที่ผมไม่ต้องเหมาหมดทุกตัวในตู้นะ ก็ยังเหลืออยู่หลายตัวอยู่นะทุกคน มาแล้วทุกคน ได้แล้ว Gullit นะผม มากับฮอยลุนนะ <laughs> นักเตะแมนยูมากับแพ็คตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วนะ โอ้ โอเค Ruud Gullit ได้แล้ว ตัวนี้เก่งแน่นอน เล่นได้หลายตำแหน่งเลยนะ คุ้มยังไงก็คุ้มครับตัวนี้ โอ้ โอเค ก็แพ็คนี้นะครับผมเหลืออยู่ 30 ตัวในตู้นะทุกคน ก็ถือว่าก็ยังโอเคนะ เหลือการ์ดไฮไลท์อยู่ 3 ใบ 4 ใบนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ ที่เหลือก็เป็นตัว standard แล้วก็หมดแล้วนะครับ โอเค ได้ 3 ตัว แล้วก็เหลือในตู้อีก 30 ตัว ก็เท่ากับว่าผมเปิดตู้นี้ไปทั้งหมด 120 ใบนะครับ ผมก็เปิดไป 12 ครั้ง <laughs> ก็เจ็บอยู่นะ โอ้ ก็เจ็บแต่ก็ดีที่ผมยังไม่ถึงขั้นเหมาล้างตู้นะ เหลืออยู่ 30 ตัวผมก็โอเคครับ โอเค โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ